ตำลึงฝรั่งจ้ะเพื่อนๆ จุงกาสวัสดีค่ะพบกับอุ้มอีกแล้วขแมดอยชาแนลขแมสเรนสรเองจ้า ตามเคยวันนี้อุ้มพาเพื่อนๆมาเลาะป่าอีกแล้ว อากาศดีมากๆเลยวันนี้ อุ้มเลยมีความคิดว่าอุ้มจะพาเพื่อนๆปั่นจักรยานมาเลาะหาผักป่าดีกว่าจ้ะโอเคเดี๋ยวตามอุ้มไปดูกันเลยว่าอุ้มจะได้อะไรบ้างแล้วก็มีผักตัวไหนที่กินได้มั่งเนาะโอเคจ้ะตามไปเลย ผักชนิดแรกที่อุ้มจะนำเสนอวันนี้ก็คือ ยอดกุหลาบป่านั่นเองเพื่อนๆตัวนี้เอาไปใส่แกงอ่อมยอด อ่อนๆก็ จิ้มน้ำพริกได้เลยหนามเขาจะไม่ค่อยเอ่อ เขายังไม่แข็งเรียกอะไร หนามเขายังไม่แข็งเนาะอันนี้คือกินได้จ้ะเพื่อนๆมีดอกด้วย เขาเริ่มออกดอกแล้ว ส่วนอันนี้คือยอดแบล็คเบอร์รี่นะเพื่อนๆกินได้เหมือนกันจ้าตัวนี้อุ้มกินหมดเลยใส่แกงอ่อมแกงเลียงแกงสารพัดแกงกินได้จ้ะ อันนี้ต้นตำแยฝรั่งนะจ๊ะเพื่อนๆ เวลา หักใส่ถุงมือด้วยนะ อุ้มเจอผักตำลึงฝรั่งจากเพื่อนๆ อันนี้เขาจะคล้ายๆของไทยเลย อันนี้นะ เพื่อนๆดูลักษณะ เขาก็จะมี มือเป็นเถาวัลย์เหมือนตำลึงบ้านเราเลย อันนี้ หาย อุ้ย ต้นตำแย ต้นตำแยจากเพื่อนๆ นี่ มันลักษณะอย่างนี้ เป็นหนามด้วยระวัง โอ้ยอยู่ข้างใน มีน้ำด้วย โอ้ยอย่างเยอะเลยกอนี้ ตัวนี้อุ้มจำชื่อไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรเยอรมัน อันนี้ก็กินได้จ้ะ อุ้มเอาไปด้วย อุ้มเจอกุยช่ายฝรั่งด้วยเพื่อนๆ อันนี้ดอกคาเมเล่นะเพื่อนๆ หรือดอกเก๊กฮวยนี่เอง อุ้มเจอกระเพราป่า ที่นี่ก็ออริกาโน่เพื่อนๆ แต่ว่าเป็นของป่าเนาะ ใช่กระถินป่าหรือเปล่า ใช่ ผักชีล้อมออกดอกแล้วนะ ผักชีล้อม